เฮ้ยเฮ้ยใครไม่การเอาโอ้ไม่การเอาครับกัน แค่นี้แดกผมไม่ได้หรอกครับ
<laughs>
มามาเสียวมาเสียวซื่อๆโอ้ย
สวัสดีครับเข้าสู่channel อ้ายกะปอมกลิ่นไออีสานนะครับ วันนี้เราจะเดินทางไปที่บ่อวินนะครับโรบินสันบ่อวินมีงานมหกรรม สวนสนุก นะครับ เดี๋ยวเรารอติดตามกันได้เลยนะครับเดี๋ยวไปถึงนู่นเดี๋ยวผมจะอัปเดตอีกทีนึงนะครับ
Parking
ตอนนี้เราก็ถึงที่โรบินสันแล้วนะครับ หาที่จอดรถก่อนนะครับ
ไม่รู้ว่าจะมีที่จอดเปล่านะคะ
โรบินสันบ่อวิน
รู้สึกว่ารถเต็มมากเลย
ตอนนี้เราอยู่ที่โรบินสันนะครับกำลังพาน้องไปเที่ยวสวนสนุกนะครับ
แล้วก็นะครับเน้นย้ำอีกครั้งเรื่องเตรียมรอแล้วนะครับอย่าลืมว่า เป็นอย่างแรกเลยนะครับนั่นก็คือหลายท่านอาจจะเคยเห็นนะครับในช่องทางโซเชียลต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook TikTok นะฮะ ผมว่าน่าจะมีเครื่องเล่นที่หมุนๆนะฮะติ้วๆเป็นจานบินนะฮะ วันนี้ ไม่ต้องไปดูใน มือถือ ไม่ต้องอยู่ในคอมนะมาเจอของจริงแล้วนะฮะ กับนะเครื่องเล่นที่มีชื่อว่าฮากาด้าครับที่เรานำเข้ามาจากประเทศเกาหลีเลยทีเดียว นะ
ไปมันจะข้ามก่อนไปเลยก่อน
กิจกรรม
<laughs> ก็เสียงดัง
บอกคำเดียวว่าเล่น
ไวกิ้งไวกิ้ง
ว่าเล่น
กล้าหรือกลัว
กล้าหรือกลัว กลัว
<laughs> อ่ะ
กลัวกลัว
เปิดนี่เราจะมาเล่นอะไร
ชิงช้าสวรรค์ครับ
<laughs> อ่ะ
อันนี้กล้าหรือกลัว
อันนี้อันนี้กล้าหรือกลัว
กล้า
กล้าใช่ป่ะ
กล้าอันใดอันนี้แหละ
แล้วถ้าเล่นไวกิ้งอ่ะไม่ถ้าเล่นอันนี้อ่ะกล้าหรือกลัว
กลัว
กลัวใช่ไหม
<laughs>
อ่ะเดี๋ยวเราจะไปเล่นชิงช้าสวรรค์นะครับน้องเขากล้าเล่น
บัตรหกสิบบาท บัตรหกสิบบาทอ่ะคนละใบ คนละใบ
อ่า
เดี๋ยวรอก่อน
เออเป็นแต่เสียวแล้วอ่ะบ่ต้องเล่นละอันใหญ่อ่ะ
เดี๋ยวเราจะไปเล่นกันนะครับ ชิงช้าสวรรค์นะครับ ได้ไหมเล่นได้ไหม
ไม่ลองไม่รู้ครับ
อ่า
ชิงช้าสวรรค์เนี่ย
<laughs>
ได้แต่ชิงช้าสวรรค์
แค่นี้แดกผมไม่ได้หรอครับ
เล่นได้ไหมเล่นได้เปล่ากล้าไหม
อันนั้นกล้าอันนั้นกล้าไหมก็กล้า
<laughs>
เบิร์ดดีได้แต่ชิงช้าสวรรค์เดียว
รู้สึกยังไงจะได้ขึ้นชิงช้าสวรรค์ครั้งแรก
เฉยเฉย
เฉยๆรู้สึก
ไม่ได้แดกผมหรอกครับ
เดี๋ยวใครดูกล้าหรือกลัว <laughs> เออเราขึ้นแล้วครับ <laughs> อ้าวจะกล้าหรือจะกลัวแล้วครับขึ้นมาแล้ว ตอนนี้เราอยู่ที่ชิงช้าสวรรค์แล้วนะครับ จะกล้าหรือจะกลัวคอยดูนะครับว่าน้องเขาจะเล่นได้หรือเปล่า
วิวแล้ววิวแล้วนาวิวแล้วตอนนี้
<laughs> รู้สึกจะตื่นเต้นไหม
แค่นี้แดกผมไม่ได้หรอครับ
<laughs> ดูว่าน้องเขาจะตื่นเต้นไหม ครั้งแรกครับจะขึ้นชิงช้าสวรรค์ฝั่งนู้นก็โหดเหมือนกัน ฝั่งนู้นก็โหดเหมือนกัน
ตื่นเต้นมากครับบอกเลยคำเดียว
ควรเข้าไปเล่นไปกิ่งวะ
ตื่นเต้น เอาแล้วเอาแล้วเป็นไงเป็นไงใจเต้นไหนบอกไม่ได้กินผมแล้ว
ภาษาชิงช้าสวรรค์
อ่ะ
บอกว่าเสียวว่าเสียวซื่อๆโอ้
เอ้ ย
ย
เอ้ยเอ้ย
ว้า
ไอ้ฝั่งนี้
แกชิงช้าสวรรค์เลย
มันหนักเลยฝั่งนี้ นั่งตรงนู้นหน่อยไอ้กัดอยู่นี่แหละ ไม่ได้กินผมหรอก
แค่นี้แดกผมไม่ได้หรอครับ
เอาแล้วเอาแล้วเป็นไงวันนี้เครื่องเล่นชิ้นนี้กล้าหรือกลัว
กล้าครับ
อ่ายังกล้าอยู่เขาบอกว่ายังกล้าอยู่ ยังกล้าอยู่นะครับตอนนี้
ใช่ใช่ขึ้นไปรอข้างบนก่อนว่ากล้าหรือกลัว
<laughs> ตอนนี้สภาพจิตใจเป็นยังไง
ชิวๆครับ
ชิวๆ
สักพักจะวิววิวนะ เงียบแล้วตา
<laughs> ยังชิวๆ
ตาเสียแล้ว
เออเสียงอะไรวะ <laughs> เสียวอ่ะแม่งมันมันไม่ balance ว่ะ
เสียวคือกันเสียวคือกันได้
ไม่ต้องขยับไม่ต้องขยับ
จับเล็กไว้โอ้ยเสียว
ว้าย
เออลมแรง
เย็นดีอ่ะชิวๆอ่ะ
รู้สึกเป็นยังไงบ้าง
เริ่มจะวิว
เอาผ้าออกก็ได้
เริ่มวิววิวแล้ว
มันไม่มีไฟตรงนี้เนาะ
โอ้ย
อาจจะมีไฟ
มันสูงอ่ะ
มันมันลงไปอ่ะวืบเลยโอ้เป็นตาเสียวยับลงไปเนี่ย บอกคำเดียวโอ้วืบเลยอ่ะ ใครดู
หน้าเขาน่าจะมีสายเบลให้เนาะ
เออไม่มีอะไร
ครับเป็นบรรยากาศด้านบนนะครับ
ตอนนี้โคตรเสียวเลยครับ
เสียวไหมตอนนี้ รู้สึกแล้วเริ่มรู้สึกแล้วนะครับ
เริ่มรู้สึกแล้วครับตอนลงไปเนี่ยผมไม่อยากพูดนะครับ บอกเลยผมจี๊ดแน่
แต่ที่แกชื่อจ่าจังเลยนะเนี่ย
เอาแล้วเริ่มไปแล้วเริ่มแล้วเริ่มขึ้นแล้วโอ้โห เดินตาหน่อยเดินตาหน่อยดูบรรยากาศข้างบนครับโอ้โหสวยงามมากเลยครับขึ้นมา นี่คือ ในพื้นที่บ่อวินนะครับ
เขาประกาศเอาลูกหน่อยขึ้นได้เนี่ยเขายัด
นี่คือพื้นที่ของบ่อวินนี่คือโรบินสันบ่อวินนะครับโอ้บรรยากาศสวยมาก
เออ
เป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
ไอ
เดี๋ยว
เสียว
เสียวเสียวคือคันนี้
เสียวแล้วเสียว
เสียว
เฮ้เฮ้เฮ้
เสียว แต่ว่าไม่ได้แดกผมหรอก
อ้าย
เออประกาศลงแล้ว
เอาแล้วลงมาข้างล่างรู้สึกยังไง
โอ้โล่งใจโล่งใจ
ชิวๆ
โล่งใจ
<laughs> โล่งใจโล่งใจ
ลงใจ พี่กาลงใจ
โล่งใจ
อ่ารู้ดูดูดูว่าปฏิกิริยาในการขึ้นไปอีกทีหนึ่ง
รอบที่สามชิวๆอะครับไม่อยากจะโม
นี่
โม่แล้วตอนนี้
<laughs> อย่าเบือนะน้องอย่าเบือนะ
พี่ไม่เออหรอกพี่เออเฉย
<laughs> อย่าหิวหิวนะ ยันยันยัน
เงี้ยเงี้ยได้กัน
<laughs> เป็นไงบ้าง
ๆชิวๆอะครับ
คิดถึงสมัยงานวัดเนาะแต่ว่าอันนี้มันอันใหญ่
เนี่ย ใช่
มันได้บรรยากาศอีกแบบ
งานนิ้วอ่ะงานนิ้ว งานนิ้วบ้านเท่าไหมโอ้บัวคืออย่างดี
เออบรรยากาศสุดยอดเลย
โอ้หนาวอากาศเย็นดี
เป็นไงบ้างเป็นยังไงบ้าง
มีอะไรกลัวกว่านี้ไหมครับชิวๆอ่ะ
นี่ เป็นไงเป็นไงอย่าพาอย่าพี่พาไปไวกิ้งไอ้น้องจะกล้าหรือจะกลัว
จะกลัว
<laughs> เอาแล้ว โอเค กี่รอบอะก็กี่รอบ
สามสาม
น่าจะสามรอบ อันนี้รอบที่สองผ่านไปแล้วนะครับ
รอบที่สามก็รอบที่สามแล้ว
อันนี้จะเป็นรอบที่สาม
ชิวๆอ่ะ
ไงรอบต่อไปรอบที่เท่าไหร่
สาม
รู้สึกเป็นยังไงบ้างสองรอบนี้
เสยเสย
เฉยๆธรรมดา เอาแล้ว
ชิวๆอ่ะไม่อยากจะพูดอ่ะ ตอนนี้ปวดหลังมากเลย
เฮ็ดยัง
เดี๋ยวเราจะมายิงปืนกันนะครับ เอา ดวลกัน ว่าใครจะได้กี่ตัว อ่าว่าใครจะได้
จะตั้งของกันเด้อ
นะดูว่าจะได้หรือเปล่า เฮ้ยหนึ่งตัว เฮ้ย เอาแล้ว หนึ่งแต้มครับหนึ่งแต้ม
โอ้ย ไม่ติดตึกตา
มาถ่ายเราดิหันมาดิ
เห็นอยู่มันเห็นหมดเลยน่ะ
เอาเอาเอา ตัวไหนดีตัวไหนดี หายท้องแล้ว โอ้ยเหี้ยไม่โดน เฮ้ยสองตัวเป็นไงล่ะ ตัว เฮ้ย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  นับแล้ว พอได้ เฮ้ยสามตัว สามต่อศูนย์สามต่อศูนย์เอาไปไปได้เอา สามศูนย์แล้ว
ทิ้งกระเป๋าเลยว่ะ เอาแท้ยัง
เอา ดูเอาดูเอาเฮ้ยสามหนึ่งนี่ใครแตก เอาเอานัดสุดท้าย ใครได้ใครได้ชนะเลย นัดสุดท้ายใครได้ชนะเลย
เอาใครก่อนอ่ะทีละคน
อ่ะ เอาตัวไหน มาได้ ไป
ไป
ไม่มีรางวัลก็ซ้อมยิงปืนเฉยๆ ไม่มีรางวัลก็ซ้อมยิงปืนเฉยๆนะครับ เป็นไงสนุกไหม
เอาแถวบ้านผมได้เดี๋ยวอ่ะ
ว่านี่ก็ซ้อมยิงปืน เดี๋ยวไปกินก๋วยเตี๋ยวกัน เอาป่ะ เนี่ยยิงปืน
เดี๋ยวผมเอาเงินผมเอง
อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวมายิงปืนนะ เดี๋ยวผมจะมายิงปืนนะครับแข่งกันว่าใครจะแม่นกว่ากัน นะมาว่าใครจะแม่นกว่ากันนะ ได้ ดูว่าใครจะแม่นกว่ากัน
กาเจขอนัดหนึ่ง ยิงเลยเตะ กันไม่ยืมมือกล่อง
เฮ้ยเกือบแล้วนะ
โอ้ยมันต้องกดแรงๆเหรอเอากดเตียง อุ้ยเอาอีกนัดเดียว ดูเดิมเป๊ะเลย
เปิดแล้วเปิดแล้ว เอาแม่นไหมดูโชว์ความแม่นเอากล้องมา
อุ้ย
โอ้แม่นเลย
กลางหัวใจเลย
ใจเย็นจริงเดี๋ยวได้ถ่ายรูปให้
หมดแล้ววะ นู่นไปถ่ายของตัวเองนู่น กดอย่างเดียวเลยเมื่อกี้
ใช่
ไม่กดอย่างเดียวเลยไม่ได้ลบออก โอ้
นี่ดูอันนี้เขาเรียกว่าเป้าสะอาด นะ อันนี้เขาเรียกว่าเป้าสะอาดนี่นี่ โชว์โชว์เป้าหน่อย นี่ครับเป้าสะอาดโอ้เป้าสะอาด นี่นี่ดูของผมครับ เทียบกันดู ใครแม่นกว่ากัน โอ้คูณห้าเลยอ่ะ แม่นแม่นแม่นสุดยอดอ่ะ
ใครชอบคลิปนี้ขอฝากกดแชร์กด sub กด subscribe ของของพี่ปอมด้วยนะครับ
ว่ากันมือเนี่ย
อ่าพบกันใหม่คลิปหน้า
พบกันใหม่คลิปหน้าครับผมครับ